มีความสุข
หลวงพ่อพูดปกากะญอได้ไปเรียนมาจากไหน
โอ้ ก็พูดได้นิดหน่อย เออเคยเคยเรียนเคยมาเรียนที่ ที่หมู่บ้านห้วยต้มอะ มีอาจารย์ครูดิโบดิโบ
อ๋อ
รู้จักไหมครูดิโบ
โอ้ดูรู้จัก
เออดิโบที่เขาขาไม่ค่อยดีนะ
เออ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 
เออนั่นนะครูดิโบ
เออ
เคยมาเรียนนิดหน่อยพูดได้นิดหน่อย นะโอโมชูเปอร์เนี่ยนะเออโอชูโอเคโอเมลี เอออที <laughs> เอ่อตะเบอตะเบลอนะเออ <laughs> เออขอบคุณขอบคุณอ่าสาธุสาธุ
ก็เออบอกเออโคเจมาโลลทำมันนั่นนะ
โอมาชู เออดีดีอ่าสาธุนะเออมาตะบุเนตะบุนะได้บุญแล้วนะเออให้แข็งแรงนะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกนะบ้านอยู่ไหน
อยู่เนี่ยค่ะ
อ๋ออยู่ไหนอ๋ออะไร
อยู่นี่นะ
ลูกคนสอนคนที่สอนบ้านลูก
อ๋อละ
สุดท้าย
เออ อ่าผมมาจะเปิดนะสาธุ พูดได้นิดหน่อยนะพูดปากกโย
ได้ละมาได้ละ
ปากกโย
เออเออเออ
สาธุนะอ่า โอมาชูเปอร์โอมาชูเปอร์ อ่าสา